สวัสดีค่ะ มินตาค่ะ หรือใครรู้จักในนามของ Micky Groom ค่ะ ปัจจุบันเป็น UCA Groomer International และเป็น Show Performer เอาแมวไปประกวด เป็นพี่เลี้ยงนางงามเนาะ ก็โดนแมวตกไง โดนนิสัยค่ะ ไปเอาแมวของป้าข้างบ้าน เอามานอนด้วย ชอบอ้อน ชอบเกาคาง ชอบให้แบบนวดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยศึกษาว่าอุ๊ยถ้าเกิดจะเลี้ยงแมว ฉันจะเลี้ยงแมวที่สวยค่ะ แล้วความฝันก็คือเราอยากเลี้ยงแบบ เหมือนก้อนสำลีกลมๆน่ารักน่ารักมิกก็เลยศึกษาว่าถ้าเกิดฉันเลี้ยงแมวเปอร์เซีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ว่าแมวเปอร์เซียแบบไหนที่เขาเรียกว่าสวย เรา ซื้อมาในตอนนั้นก็ราคาไม่ได้แพง ถ้าเกิดจะไม่ผิดราคาอยู่ที่ 4,500 บาท เราต้องมาซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงอีก นอกจากอุปกรณ์การเลี้ยงก็ยังมีในการที่เราต้องพาไปหาหมอ ค่าวัคซีนแมว ค่าตรวจโรค ค่าตรวจนู่นนี่นั่น ซื้อแมวราคา 4,500 แต่กลับเสียเงินแบบประมาณ 20,000 ได้เลยอะในครั้งแรก ได้มามันยังไม่ได้ตรงตามสเปคตามที่เราต้องการ คือแมวหวานๆ แบ๊วๆ น่ารักน่ารัก ตัวสีขาวๆ มิกก็เลยตัดสินใจหาแบบที่เราต้องการที่เราอยากได้ ให้เราเรียนรู้จากแมวตัวแรกในการข้อผิดพลาด ก็ซื้อตัวที่2มา พอซื้อตัวที่2มาเสร็จปุ๊บ ก็ซื้อ 3 4 5 6 ตามมาเรื่อยรู้สึกซื้อไปประมาณ 12-13 ตัว ในระยะเวลา 2-3 เดือน ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เราก็ไม่ได้บ้าสักเท่าไหร่นะพี่
เราก็ไม่ได้บ้าสักเท่าไหร่นะพี่
มันเหมือนแบบว่า แม้ค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นนะพี่ พอแมวมันมากขึ้น จากที่แต่ก่อนมีแค่ตัว2ตัวส่งร้านอาบน้ำแมว พอส่งร้านอาบน้ำแมวเสร็จปุ๊บ ก็อาบแค่แบบ หมดครั้งนึง 2-3 พันนะตอนนั้นเราถือว่าอุ๊ยแพงนะ เพราะแมวเราเริ่มหลายตัว ก็เริ่มแบบ อยากอาบน้ำแมวเองให้เป็น เราก็ยังไม่กล้าอาบ เพราะเราเห็นสภาพแมวที่แบบ ตัวเปียก และเห็นแบบจากที่ แมวเราอ่ะ ลูกเราตัวฟูๆขนแน่นๆแล้วแบบตัวเหลืออยู่แค่จิ๊ดเดียวเหมือนจิ้งจก เรารู้สึกมันเราหยีอะแต่มันก็ต้องจำเป็น เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามากขึ้น เราเสียเงินแบบมากขึ้น นั่นแหละค่ะ มิกก็เลยต้องหันตัวกลับมา เริ่มมีการแบบว่าเรียนรู้ทั้งสิ่งรอบข้าง ทั้งอินเทอร์เน็ต YouTube ทั้งสื่อต่างๆ นั่นแหละค่ะ เรียนรู้มาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งค่ะ มิกได้ไปงาน Pet Expo ก็คือในงานแหละเขามีจัดงานประกวดแมวขึ้นมา เราก็ไปยืนดู อุ๊ย มีแมวด้วยแล้วก็ตื่นเต้นอะมันเป็นครั้งแรกเลยอุ้ยแมวเขาประกวดอย่างนี้หรอน่าสนใจจังพอถัดมามีงานประกาศเปิดรับสมัครประกวดแมว ไม่เป็นว่าสมัครไงแต่เราคิดว่าแมวที่เรามีอยู่สวยแล้วพอจะประกวดได้แล้วเพราะว่า แมวหน้าบี้แมวหน้าบี้ที่เรามีอ่ะมันเหมือนอย่างที่เราเห็นใน YouTube ในทีวีซึ่งในสนามประกวดเขาเป็นแมวหน้าบี้ที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลแต่เราไม่ได้รู้เลยว่าแมวหน้าบี้ มันไม่ใช่แค่ว่าหน้าบี้แล้วมันจะต้องประกวดได้มันก็คือ องค์ประกอบหลายๆอย่างเรื่องโครงสร้างเข้ามาด้วยเรื่องอะไรเรื่องการดูแลเรื่องต่างๆเราไม่รู้เลยตรงนั้นก็ วันนั้นนะคะก็เอาแมวไปอาบน้ำเราไม่ได้อาบเองนะก็ส่งร้านอาบน้ำอาบน้ำไปรู้สึกเสร็จระหว่างนั่งที่รอคิวอะตี 2ตี 3เพราะคิวร้านอาบน้ำแมวประกวดเยอะมากพอเช้ามาเราจะไปประกวดแมวช่วง6 โมงเช้า แมวอึ แล้ว เปอร์เซียค่ะอุ๊ยต้องทำยังไงอะพอแมวอึแล้วมันเลอะอะ ฉันต้องล้างก้นใช่ไหมอาบไม่ได้อาบทั้งตัวนะก็คือล้างแค่ก้นล้างแค่ก้นเขาก็ไปงานประกวดพอไปที่งานประกวดเสร็จปุ๊บอุ๊ยคนเยอะมากเลยและแมวสวยเยอะมากเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแมวสายพันธุ์อะไรบ้างเรารู้แค่สายพันธุ์เดียวว่าเปอร์เซียเพราะเราเลี้ยงแต่เปอร์เซียแมวเราแพ้เอ้าแมวเราไม่สวยยังไงแมวเขาเราแพ้ มิกก็เลยย้อนกลับไปถามกับ breeder ที่มิกซื้อแมวตัวนี้มาบอกว่า ทำไมแมวเราถึงแพ้ทั้งที่เราก็ถือว่าดูแลดี grooming ดีพาไปอาบน้ำที่ดีๆแพงๆทำไมแมวเราถึงแพ้ ที่ไหนได้เรามารู้ในทีหลังว่าแมวประกวดต้องเตรียมตัวกัน บางที่บาง breeder บางคนนะคะเขาเตรียมตัวกันตั้งแต่แบบแมวเกิดเลยแต่วันนั้นอะมิกสมัครกลางคืนอีกวันหนึ่งเอาแมวไปอาบน้ำแล้วลงประกวดไปเลยน้องก็บอกว่าต้องเตรียมตัวกัน 2-3 เดือนนะโอเคครั้งหน้าฉันจะไม่พลาด ก็เลยไปติดต่อซื้อมาเอามาประกวดอ๋อพอเราไปเห็นเปอร์เซียจริงๆอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้เองตัวสั้นๆจมูก บี้ๆแบบนี้ตากลมโตหวานๆหูเล็กๆกะโหลกหัวหางสั้นดูความ body ความ balance มันเรามองแค่ว่าเปอร์เซียขนต้องยาวเราจัดแค่ว่าขนต้องยาวเท่านั้นจริงๆเราไม่ใช่โครงสร้างสำคัญมากแมวเราประกวดได้ที่3ได้ที่3ของ All Breed แต่เราได้แค่โบรางวัลกลับมาแค่2อันและที่3ทั้ง2อัน อุ๊ย เราดีใจมากมีโบแล้วเราตั้งโชว์หน้าบ้านแขวนไว้หน้าบ้านเลยพี่ตรงหน้าต่างอ่ะมันดีใจอ่ะว่าเราทำได้นะเริ่มเข้าสู่ การประกวดแมวอย่างเต็มรูปแบบผ่านตัวเป็น groomer ผ่านตัวมาเป็นพี่เลี้ยงนางงาม เราเลี้ยงแมวเราอยู่แล้ว เราดูแลแมวยังไง แมวลูกค้าต้องมากกว่าแมวเราเป็นพิเศษ เราต้องบังหน้าแมวไว้เพื่อไม่ให้ลมเข้าตา เราต้องค่อยๆหวี เช็ดตาอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะลงแป้ง ความรับผิดชอบคืออันดับหนึ่งเลยค่ะ ต่อการทำหน้าที่ตรงนี้ นั่นแหละค่ะ ความใส่ใจนิดเล็กหน่อยๆหวีขนแมวอย่างเงี้ย ต้องใช้ไงไม่ให้มีไฟฟ้าสถิตในเส้นขนแมว แชมพูเลือกยังไงไม่ให้ ทำให้แมวดูขนช็อต ขนพัง ผิวหนัง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเลือกและคัดสรรมาให้ดีที่สุด จากเชียงใหม่ส่งแมวมาจะมาประกวดในกรุงเทพ เขาไม่สะดวกมา เขาส่งแมวมาทางเครื่อง มิกไปรับที่สนามบินเลย พอมาถึงเนี้ย มิกต้องถามเขาเลย แมวต้อง ทานอาหารแบบไหน ใช้ทรายแบบไหน อยู่ห้องพักอุณหภูมิเท่าไหร่ แมวมีอะไรเสริมไหม วิตามินนู่นนี่นั่นเสริมไหม ต้องป้อนข้าวป้อนอาหารไหม โอเค ได้ หนูก็ทำ แล้วก็คอยอัปเดต คอยถ่ายวิดีโอ คอยส่งให้เขาดูว่า เนี่ย เราดูแลแบบนี้นะ อัปเดตแบบนี้ให้ลูกค้า ลูกค้าก็เลยมีความไว้ใจเชื่อมั่นเรา แมวประกวดบางตัว 350,000 500,000 บางตัวเฉียดล้านก็มี เขาไว้ใจอ่ะ เอามาให้เราดูแลขนาดนั้นนะ เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่า ฉันทำได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ขอให้ไว้ใจแล้วเราจะทำให้คุณเห็น ครั้งแรกที่มิกได้ไปคือเวียดนาม ก็คือลูกค้าคนนี้เขาก็ไม่เคยไปประกวดต่างประเทศเหมือนกัน เป็นครั้งแรกของเขา คือเป็นการส่งนางงามออกนอกประเทศและแมวตัวนี้ต้องสวยมากๆ เขาถึงกล้าตัดสินใจที่ต้องไปต่างประเทศ อ่ะไปก็ไปนะตอนนั้นคือไม่คิดอะไรเลยไป เพราะเราต้องการเรียนรู้และอยากโต มิกเดินลากกระเป๋าไปเสร็จปุ๊บตั้งเต็นท์มิกทำเหมือนที่มิกทำที่เมืองไทยที่แบบผ้าปูโต๊ะเต็นท์ผ้าคลุม เขาไม่มีไฟมิกพกไฟไปเลย เพราะว่า เราจะ grooming แมวให้เห็นให้ละเอียด แต่จริงแล้วมันไม่จำเป็น แต่ความเยอะของเรา เราจะต้องไม่ธรรมดา เราต้องเวอร์ เรายังจัดโต๊ะไม่เสร็จเลย สื่อสำนักข่าวเวียดนามมาลุม แมวเราอะต้อง grooming ก่อนทุกครั้งที่จะเข้าสู่สนามประกวด ก่อนที่จะเข้าหากรรมการหวีขนทุกครั้ง แต่งหน้าแมวทุกครั้ง groom ขนตลอดเวลา แม้กระทั่งถ่ายรูป รอบนั้นคือเราฟาดมาหมดเลยในสนามของ เวียดนามเป็นครั้งแรก เจ้าของดีใจกอดกันร้องไห้มาถึงโรงแรมเขาก็ดีใจมิกก็ดีใจที่แบบอุ้ยมิกทำให้เขาแบบสำเร็จแล้วนะ เป้าหมายสำเร็จ พองาน2งาน3มิกก็ไปกับเขาอย่างเงี้ย จนทุกงานจนถึงปัจจุบันเนี้ย การไปดูแลแมวต่างประเทศไม่เหมือนในเมืองไทย แต่การที่ไปต่างประเทศมันเหมือนต้องยก grooming เหมือนยกร้านไปอยู่ที่นู่นเหมือนกัน อุปกรณ์ในกระเป๋า 1 กระเป๋า 30 กิโลของมิกอะค่ะ ต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะ ไดร์ขนไป แชมพูขนไป ทุกอย่างขนไปเหมือนอยู่ที่ร้าน เพราะแมวเราต้องใช้ ใช้ไม่ใช้เราขนไปก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า ลงเครื่องปุ๊บ ไปถึงโรงแรมค่ะ มิกวางกระเป๋าได้ กางเต็นท์แมวเลย กางเต็นท์แมวที่พักแมวแล้วเอาแมวใส่เต็นท์ แมว relax 30 นาที ต้มน้ำ ป้อนข้าวแมว แมวพักตัวที่2ตามมาทำเหมือนกันป้อนข้าวแมว ป้อนน้ำแมวเสร็จแล้วแมวพักเสร็จปุ๊บ ให้เวลาสักประมาณ 30 นาที เอาแมวขึ้นโต๊ะ groom ขนหวีขนหวีเศษอาหารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำจนเสร็จเอาแมวเข้าที่พัก เสร็จภารกิจแมว เราจะไปกินข้าว เราจะไปอะไรก็ไป เราจะออกไปข้างนอกไปเที่ยวไหนก็ไป พอเราไปเสร็จปุ๊บเรากลับมา ไม่จบแค่นั้นค่ะ กลับมาทำแมวอีกครั้ง มาเช็คความละเอียดเรียบร้อยมาหวีขนแมวอีกรอบ หวีขนเช็คดูว่าขนพันกันไหม เพราะว่ามันไปต่างประเทศข้อผิดพลาดจะผิดพลาดไหม ได้ถึงเวลาพักผ่อน ตั้งนาฬิกาปลุกตีสอง ตื่นมาตีสองตีสามทำอะไรคะทำแมว ในระหว่างวันมิกจะไม่ป้อนข้าวแมว เพราะว่าเดี๋ยวเขาอึเขาฉี่ในสนามประกวดมันจะยากแล้ว เพราะฉะนั้นมิกต้องทำให้เสร็จเลย มิกป้อนข้าวแมว ละลายอาหารป้อนข้าวแมวเรียบร้อย ก็เหมือนกันพัก 30 นาที ให้แมวรู้สึกไม่จุกรู้สึกหายอิ่มและ เอาแมวเข้ามาที่ซิงค์ล้างหน้าที่โรงแรมอะค่ะ ล้างก้นแมว <laughs> เปิดไดร์เสียงดังลั่นห้องเลย เป่าขนแมวตีสองตีสามอย่างนั้นค่ะ นางงามฉันต้องพร้อม เป็นเหมือนพี่เลี้ยงไหมพี่ปลุกปั้นอย่างนั้นเลย นั่นแหละค่ะ คือการต้องตื่นแต่เช้าไปงานประกวดเตรียมแมว ไปลงทะเบียนแมว แล้วกว่าเขาจะประกวดแมวก็ 11 โมงเที่ยง permit ยังไงนำเข้ายังไง เอกสารยังไง ต้องเป็นการเตรียมความพร้อม ต้องเตรียมตัวกันเป็นเดือนเดือน2 เดือน มิกจองตั๋วตั้งแต่เดือน2 เดือน เราต้องมีความรู้ก่อน เราต้องศึกษาก่อนว่า สนามนี้การเก็บคะแนนเป็นยังไง การนับคะแนนเป็นยังไง เราถึงจะแนะนำอธิบายให้ลูกค้าฟัง ก็ลองถามลูกค้าว่าจะไปเก็บ cer อะไร จะทำตำแหน่งอะไร ต้องถามลูกค้า เพราะอย่าง WCF เขาก็จะบังคับว่าจะต้องประกวดประเทศนี้นะ ในการเก็บ cer นี้นะ ในการไปประเทศนี้ต้องเก็บครบประเทศนี้ 3 ประเทศได้ cer ด้วยเขาจะบังคับในการบิน เก่งแล้วมันต้องมีการฝึกฝน ต้องเก่งไปมากกว่านี้ เก่งแล้วไม่ใช่หยุดแค่นี้ เก่งคำว่าเก่งมันต้องเก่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 งขึ้นไปเรื่อยๆ เก่งจนเป็นที่ยอมรับ ก็ไม่ธรรมดา <laughs> มันถือว่าณปัจจุบันนี้สำหรับมิกถือว่าแบบภูมิใจมากที่สุดที่ได้ยืนถึงปัจจุบันนี้ อุ๊ยทำเหมือนมิกเลยพี่ ให้เขาไปศึกษาจากสนามประกวดเหมือนที่มิกได้ไปครั้งแรกได้ไปอุ๊ย แมวประกวดเป็นประกวดแบบนี้เอง การเลี้ยงแมวเป็นแบบนี้เอง ให้ไปคุยกับ breeder ที่เขา breed มาจริง ๆ ให้ไป เรียนรู้จากสนามประกวดจริง ๆ เขาจะได้แนะนำถูกว่าการที่เอาแมวไปแล้วต้องดูแลแบบนี้นะ ดูแลไม่ยากนะ ดูแลอย่างนี้ อย่าไปซื้อแมวแบบผิดๆและเอามาเลี้ยงแบบผิดๆให้ศึกษาทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ทาง YouTube ณ ปัจจุบันนี้มีหมดช่องทาง TikTok มีแนะนำหมดอาหารแมวมีหมด ศึกษาได้เก็บไว้ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาประสบการณ์จริงให้ไปที่สนามประกวด การประกวดเป็นยังไง กรรมการจัดแบบไหน คอมเมนต์กรรมการไปยืนฟังได้เลยต่อหน้ากรรมการ เพราะแมวเราไม่ได้เลี้ยงแค่วันเดียวสนามประกวดสนามเดียวและเราเลิก เพราะฉะนั้นต้องศึกษาทุกอย่าง แมวต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต